ตอนนี้ผมเอารถมาให้เช่านะสองคัน ก็คือเป็น Prerunner 4 ประตูสีขาวนะทะเบียนกไก่ทธ7634 แล้วก็ Honda City ปี 2009 ตามสัญญาที่เขาบอกนะว่าเอาไปให้ฝรั่งเช่าขับเที่ยวแถวพัทยาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเอารถไปจำนำอ่ะ จำนำเอาเงินมาแล้วคราวนี้ ตัวเขาเองก็ผัด เรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็ ต้องมาแจ้งความอ่ะว่าเราไม่ได้รถมีผู้เสียหายอยู่ประมาณ 20-30 คนนะ คนละ2 คันคนละ4 คันบ้าง5 คันบ้าง ตอนนี้
พี่ให้รถเขาเช่าไปกี่เดือนแล้วครับ
ให้ไปทำสัญญากันไว้เดือนต่อเดือนแต่ตอนนี้มัน3 เดือนแล้ว และเงินก็ไม่ได้ด้วย
ก็เขาบอกแหละว่าเขาจะไปเอาเช่าเขาจะเอาไป10 วันก็เลยไม่ได้ทำสัญญาค่ะ แล้วก็มาเลยมา20 วันแล้วก็เมื่อวานนี้เพื่อนบอกเห็นจอดอยู่ ตรงนี้ตรงนี้ก็เลยพากันไปดูแล้วก็ปรึกษาทางเจ้าหน้าที่ว่าจะทำยังไงจะเอารถออกมาจะสตาร์ทออกมาเลยไหมเพราะเรามีกุญแจสำรอง สุดท้ายก็คือต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วก็เอารถมาไว้ที่โรงพักค่ะทั้ง3 คัน
ตอนนี้รถอยู่ที่โรงพักใช่ไหม
ของเพื่อนด้วยอีก 2คันใช่ ค่ะ แต่ของที่เหลือก็ต้องนั่นแหละต้องให้คนนั้นน่ะ ชี้จุด เขาเป็นใครเหรอตอนแรกเขาจะเป็นลูกค้าของเพื่อนอีกทีเขามาซื้อรถโตโยต้าค่ะแล้วก็แนะนำกันมาว่าเขาทำรถเช่า
ฮัลโหลจ้าพี่เก่ง จ้า อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าเดี๋ยวหนูลูกค้ามี statement แหละแล้วก็
20 กว่าคันอ่ะ
20กว่าคันกี่คันนะ20กว่าคันเลย28 29 30หรือไม่
ไม่รู้ยังมาไม่ครบเลย
ข้างบ้านมานั้น
ใช่ไง
ข้างบ้านวันนั้นนะที่ให้มาเซ็นพยาน
เอามา
ฮอนด้าซิตี้